เอ้า
ไปแกะกันหายแบบ ว่า ไฟทางมันยังอยู่อยู่
โอ้ยรถไฟวิ่งไปไหนนะไปโคราชเหรอ
โคราช รถไฟมีสองอัน ใจหายหมด
อืมโอ้รถไฟนี่ไปไกลเว้ย
หลุดแล้วเนี่ย รถไฟจะไปโคราช ร้องนี่ไหม
รถไฟจะไปโคราชจะต้องไปราชบุรี เดี๋ยวอีกที บุรีใช่
บริษัทบริษัท
ปั๊บปั๊บเออเออ
ขอเสนอ
อะไรที่เลย
<laughs> เอาใหม่คิดดื้อ
เอา เป็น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 
ไปแล้ว